ฝันเห็นหมู ตามตำราโบราณกล่าวไว้ว่า ดวงด้านความรัก คุณเป็นคนโชคดีมาก เพราะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนรักเป็นอย่างดี รู้สึกอบอุ่นใจ ปัญหาคาใจกับคนรัก ต้องค่อยๆแก้ อย่าใช้อารมณ์หรือความรุนแรงหักหานน้ำใจกัน อารมณ์ของคุณในระยะนี้ขึ้นขึ้นลงลงบ่อยมาก และมักจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ดวงการเงินการงาน ได้ลาภจากการพนันเสี่ยงโชค โอกาสแบบนี้ไม่มีบ่อยครั้งนัก น่าจะลองเสี่ยงโชคดูบ้าง จะหาเงินได้ก้อนใหญ่จากกิจการที่คุณทำอยู่ และอาจมีผู้ร่วมลงทุนกับคุณเพิ่มมากขึ้น แต่ให้ระวังเรื่องการปันผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัว การเงินขึ้นขึ้นลงลงเพราะความฟู่ฟ้า และการใช้จ่ายอย่างไม่ประหยัดของคุณเอง เลขมงคล 0670 ฝากติดตามช่องทำนายฝันของเราไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วย ขอบคุณมากครับ